ถมสามถมสามถมสาม หอกโดนหอกโดนเข้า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 ผมงัดให้ได้ได้
A warrior's soul burns bright forever.
สวย เดี๋ยวผมงัดต่อผมงัดต่อผมงัดให้งัดงัดสวยสวยงัดโดนงัดโดน ตายตายตาย มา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  เดี๋ยวหมู่ไปบนนะครับเดี๋ยวผม ไปช่วยกลางก่อนแป๊บนึง
I am never alone.
เดี๋ยวหมู่รออยู่บนเลยเดี๋ยวผมงัดกลางให้สักรอบก่อน อาทิตย์แอทิตย์อยู่นี่อยู่
These plains will once again be ours.
แลดแลดแลดโดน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 งัดโดนงัดโดน เสีย flicker แล้วเสีย flicker แล้ว เดี๋ยวเสีย flicker แล้วผมกำลังไปช่วย นี่แก๊กแก๊กอยู่กับผม ตีคู่อยู่กับผมนะแก๊ก
I do not bow to time.
มาดิมาดิ เดี๋ยวผมหาจังหวะงัดให้นะ มันจะดึงเรามันจะดึงเรา หอกสวยหอกสวย งัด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 ไม่ได้งัดไม่ได้ แป๊บนึงแป๊บนึง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันอยู่พุ่มมันอยู่พุ่มมัน
I roam wherever I please.
งัดไม่โดนงัดไม่โดนงัดว่าวงัดว่าว สวยเขาดึงสวยเดี๋ยวผมยิ้วให้เดี๋ยวผมยิ้วให้ งัดโดนแก๊กงัดโดนแก๊ก <coughs> เสือฟิตมาเสือฟิตมาถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ป่าเขามาเติมป่าเขามาเติม ถ้ามีงัดนะ เอ้ยเฟิร์สบัตรเว้ยงัดโดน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  โอ้ยโดนเปิดโอ้โดนดึงจบแล้ว เขาสอนเร็วจัด เคลียร์คลิปไว้หมู่เคลียร์คลิปไว้ นาตาย่ามาเติมแล้ว
I am
ผมกำลังไป
never alone.
นาตาย่าโดนแล้ว
I do not bow to time.
คลิปกำลังจะเข้าคลิปเข้าคลิปเข้า งัดโดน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 สวย โอ้ยเจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่งัดโดนงัดโดนงัดโดนแล้วงัดโดนแล้วงัดโดนแล้ว ถอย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  หุบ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 ได้โจ๊กอยู่หุบได้โจ๊ก โจ๊กอยู่ในพุ่ม
My abilities are on cooldown. Hold on.
งัดโจ๊กได้งัดโจ๊กได้งัดโจ๊กได้ เดี๋ยวหมูไปเคลียร์เลนกลางแล้วก็รีบขึ้นมาเติมผมก็ได้
I roam wherever I please.
โดนดึงโดนดึง โอ้โหโดนดูดก่อนจะใช้ skill หนีอยู่แล้ว อยู่ทันอยู่ทัน โอ้โหตายอยู่ดีโดนบ้องไฟ
These plains will once again be ours.
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย ทาร่ากันป้อมด้วยนะ
I do not bow to time.
งัดได้แก๊กงัดได้แก๊กเดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นต่อ ใจเย็นใจเย็นไว้ นี่ไงนี่ไง หุบได้โจ๊กหุบได้โจ๊กเอาแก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 ๊ก เอาแก๊กเอาแก๊กสวย ได้แก๊กอยู่ได้แก๊กอยู่ สวยสวยสวย เฮ้ยเดี๋ยวผมเข้าให้ผมเข้าให้นะเข้าให้นะตาม
A warrior's soul burns bright
สวยสวยสวย เซฟิตมาเซฟิตมา มีเลือดเล่นอยู่มีเลือดเล่นอยู่
forever.
งั้น เดี๋ยวงั้นให้งั้นโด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 น ตายเปล่าสวยสวยสวย โอ้ป้อมยิงป้อมยิง ไอ้เอาไอ้เหี้ยเอ้ย ป้อมยิงตายป้อมยิงตายได้ป่ะน่ะ โอเคสวยป้อมด้วยป้อมด้วย โหโดนป้อมยิงตาย อุตส่าห์จะเป็นช็อตนี้โอ้รอเลยกระเทยบอก จบแล้ว
I roam wherever I please.
สลับเลนสลับเลน
These plains will once again be ours.
เดี๋ยวผมช่วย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 ถมแล้วถมแล้วถมแล้ว โอ้งัดไม่ได้งัดไม่ได้มันติดอันอยู่ ต้านสถานะอยู่ ระวังระวังมันเข้าแล้วผมงัดให้เดี๋ยวผมงัดให้งัดได้งัดโดนงัดโดน เซอร์ฟิสเนี่ยฮิวให้ฮิวให้ โอ้น่าได้สักตัวได้ไหมได้สวยสวยสวยไหลแล้วไหลแล้ว เดี๋ยวผมงัดให้ผมงัดให้ งัดให้เอาผมแทงให้ไปเลย เจ็บเจ็บอยู่โอ้แรดชิบหายแรดเกือบตาย รอนะรอนะ เดี๋ยวผมงัดให้น่างัด บังให้หน่อยบังให้หน่อย อย่างนั้นให้ไอ้โหมึงยังแทรกมาโดนกู โหตายเลย เอนโซได้ป่ะเอนโซได้หนึ่งคิว
I do not bow to time.
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยล่างกำลังไปช่วย หมูวิ่งแล้วหมู โอ้โหจะถมโอ้โห skill ว่าวหมดเลย มันขัดจังหวะไปหมดเลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะผมโดนดึงไม่เป็นไรผมได้อยู่ได้อยู่เปิดโล่ได้อยู่ สวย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 เรางัดให้เรางัดให้ งัดได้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 นั่นไง เสร็จเรา อินโซเอาเรื่องจัดจัด
I am
งัดได้งัดได้สวยงัดได้งัดได้
never alone.
มีฮิวมีฮิว เอาป้อมขวาป้อมขวาป้อมขวา เดี๋ยวโซนให้เดี๋ยวโซนให้ ตายไปดิ ไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งเกมนี้Baldum กลางกลางคลิปกลางคลิปกลาง กลางเข้า
These plains will once again be ours.
ถมโจ๊กเกอร์ ให้ตีป้อมตีป้อมตี ป้อมถมให้แล้วถมแล้วตีป้อมตีป้อมโอ้ยเอ้ยเหี้ย ป้อมยิงคลิปหมดก่อน อยากได้ป้อมอ่ะ ฉีดสวยฉีดสวย โอ้ โห อาจจะยาเดียงแล้ว ดูดว่าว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  งัดได้งัดได้งัดได้ โดนโดนโดน เฮ้ยโดนดึง โอ้โห งัดได้เป็นไงมึงดึงกูเหรอดึงเหรอ ดึงเหรอ อยากโดนดึงอยากโดนดึงดึงเหรอดึงเหรอดึงเหรอ
I roam wherever I please.
ขอกระตุกได้ไหมจ๊ะ ป้อมกลางป้อมกลางแล้วก็ซ้ายต่อนะ ไอ้ถมไม่โดนเลย ไม่ได้สักกล้อมเลย ไปไปไปเดี๋ยวบังกระสุนให้ไปวิ่งวิ่งวิ่ง
I do not bow to time.
ทั้งทีม ฆ่าไป20ตัวผมมีส่วนร่วม15ตัว นิดหน่อยก็ถือว่ามี
I am never alone.
เดี๋ยวผมงัดให้นะเดี๋ยวผมงัดให้นะ งัดโดนไม่โดนวะ นิดเดียวเอง เนี่ย จะถมปุ๊บมันขัด skill หมดเนี่ยว่าวอีกแล้ว2รอบแล้วแบบนี้ ลักษณะอย่างนี้เลย โอ้โหวิ่งมาโอ้โหดงตีนชัดๆนี่มันดงตีนชัดๆนี่ ยืนนานพันปีอ่ะยังไงอ่ะโอ้โหโดนดูดจบเลย อย่างรอดรอด รอด รอดรอดด้วยฆ่าได้ปะนะ โอ้โหไอ้ทิศแม่งหนาจัด โอ้ยโซแยกดันสวยดิ
A warrior's soul burns bright forever.
ยาวไปยาวไป เรางัดแรดให้เรางัดแรดให้ ใจเย็นใจเย็น โดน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  โดนโดนโดนแบบนี้ก็เป็นศพสิครับ โดนแบบนี้โอ้โหเยอะเยอะเยอะใจเย็นใจเย็น
These plains will once again be ours.
งัดโอ้โห งัดแก๊ก เดี๋ยวถมโจ๊กเกอร์ให้ไม่โดนอย่างเงี้ย เปิดโอ้โหเปิดโล่ให้ก็ไม่พอ จบเลยลึกเกิน งัดแก๊กด้วยแหละ
Do not bow to time.
กำลังไปนะกลางกำลังไปนะ งานโดนแรดงานโดนแรดงานโดนแรด แล้วตายแล้วตาย ต่อต่อต่อได้หมดเลยได้หมดเลยได้หมดเลยผมถมโจ๊กเกอร์ไปให้ถมโจ๊กเกอร์ได้เอานี้ก่อนเดี๋ยวโจ๊กเกอร์ต่อโจ๊กเกอร์ต่อ สวย อยากได้ป้อมอ่ะ อยากได้ป้อมคลิปมาคลิปมาพอดีอยากได้ป้อมอยากได้ป้อมเอาป้อมให้หน่อย
A warrior's soul burns bright
โอ้โหปากหอกสวยตีป้อมดิ
forever.
โอ้โหไม่ตีป้อมโอ้โหจบเลย อุตส่าห์จะทำโหลเลยก็เธอบอก
Attack the Dark Slayer.
สวยอยู่สวยอยู่โอ้โหหลบได้ เอนโซผิว นี่ไงเอนโซยังไงล่ะ เอนโซแทรกคุณเจม เอนโซแยกดันดูเอนโซแยกดันถ่วงเวลาไว้ถ่วงเวลาไว้
I am never alone.
ผมกำลังไปกำลังไป เราเสียกลางเนี่ยอย่างเงี้ย ผมถมสามถมสามถมสามมีใครทันไหมเนี่ย ถมสาม ถมสามแต่ไม่มีใครทันเลย เฮ้ยเอนโซได้ป้อมให้ป้อมได้ปะ เอาแก๊กแก๊กเอาหมูตีเลยหมูตีเลยเดี๋ยวผมไปไล่ตัวหน้านะหมูตีนะ ผมไม่แทงให้นะ ไปไล่ตัวหน้าก่อน
I do not bow to time.
งั้นไม่โดนงั้นไม่โดน ถอยได้ผมถอยได้ถอยเลยถอยเลย เอาเก็บยังไม่ตายอีกเหรอ <laughs> เอาบัตตาจัด
Attack the Dark Slayer.
งัดโดนงัดโดนงัดโดนแล้วงัดโดนแล้วงัดโดนแล้ว สวย งัดโดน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  งัดโดนงัดโดน งัดโดนงัดโดนอีกแล้ว งัดอีกสองวิสองวิสองวิ งัดงัดจกสวยหมด จบจบจบ สวยครับสวย ก็ MVP ก็น่าจะเป็นของสลิมนะครับผมดูทรงละ นาน Got the free ครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ